วันนี้เรามี ห้า อันดับสุดยอดนักมวยยอดเยี่ยมตลอดกาลของโลกมาฝากกันครับ อันดับที่ ห้า เฮนรี่ อาร์มสตรอง เป็นนักมวยคนเดียวที่ได้แชมป์โลก สาม รุ่นในเวลาเดียวกัน ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า อันดับที่ สี่ โจ ลุยส์ เป็นนักมวยอีกคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในรุ่นเฮฟวีเวท เป็นฮีโร่ของคนอเมริกัน เมื่อคราวชนะแม็กซ์ ชเมริง คู่ชกชาวเยอรมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด อันดับที่ สาม วิลลี่ เพป การชกมวยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เพปทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เกิดขึ้น เป็นนักมวยคนเดียวที่ชนะการชกหนึ่งยก โดยไม่ได้เหวี่ยงหมัดใส่คู่ต่อสู้ อันดับ สอง มูฮัมหมัดอาลี เคยช็อกวงการมวยโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ขณะอายุ ยี่สิบสอง ปี ชนะซอนนี่ลิสตัน และเป็นสุดยอดของนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทตลอดการค้ากำปั้น อันดับหนึ่ง ซูการเรโรบินสัน เป็นนักมวยปอนต่อปอน ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา แม้แต่มูฮัมหมัดอาลียังต้องยกนิ้วให้ โรบินสันครองแชมป์โลกรุ่นเวลเตอร์เวทตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด และได้แชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวท ห้า ครั้งเลยทีเดียว
ละครที่นำเสนอในวันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับเป็นเรื่องของลูกผู้ชายนะครับเรื่องของหมัดมวยนะฮะในโลกนี้ถือว่าดังที่สุดก็คือมวยไทยผู้ชายไทยทุกคนอย่าว่าแต่ผู้ชายไทยนะเดี๋ยวนี้เด็กผู้หญิงก็เรื่องของหมัดมวยไทยนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นมรดกตกทอดมาอยู่ในสายเลือดของคนไทยนะครับวันนี้ละครนะครับเสนอแง่คิดสักนิดหนึ่งนะครับเรื่องของเอ่อการเป็นนักกีฬานะครับความซื่อสัตย์ต่ออาชีพวันนี้เสนอตอนที่มีชื่อว่า ล้มมวยเชิญครับ
นี่พวกเองไปต่อยมวยมาอีกแล้วใช่ไหม ใจข้าบอกพวกเองกี่ครั้ง พวกเองถึงจะเข้าใจ เลิกต่อยมวยซะ
นี่ลุง ถ้าลุงไม่ชอบมวย ลุงจะเปิดค่ายมวยทำไม ปิดไปเลยนะ ให้มันรู้แล้วไป
ไอ้แดง อย่าท้าข้านะ
นี่ลูก
เฮ้ยแดง พ่อ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะไม่เลิกต่อยมวยเป็นอันขาด ฉันจะเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงให้ดู
โถ่เว้ย
นี่ข้านี่ไม่เข้าใจพ่อเองเลยนะเว้ย ตัวเองก็เคยเป็นนักมวยชื่อดังอ่ะมีค่ายมวยเป็นของตัวเองด้วยแทนที่จะปั้นลูกชายนะกลับห้ามแม่ลูกชายต่อยมวย หรือว่าพ่อเองอ่ะใจฉาเองกลัวเองจะดังกว่าสิ
ไร้สาระไหนเองพ่อฉันไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอก
แล้วพ่อเองเป็นคนไงบอกมาดิบอกมา งั้นเอางี้ ในฐานะผู้จัดการส่วนตัวเนี่ย มื้อนี้เราจะเลี้ยงฉลองด้วยการไปกินบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีแบบว่าเนื้อนี่แบบพรีเมียมเลยแบบคุโรบุตะหมูคุโรบุตะ
พอเลยพอเลยพอเลยเองก็ว่าเข้าแต่เรื่องกินทั้งปี ไขมันในร่างกายเองอ่ะจะจุกอกเองตายอยู่แล้ว กะเพราไก่เหมือนเดิม
กะเพราไก่อีกแล้ว นี่กินทั้งปีนี่ไม่เบื่อบ้างเหรอแล้วจะเอาสารอาหารที่ไหนไปบำรุงร่างกายฮะกินแต่กะเพราไก่แล้วก็เป็นเกาหรอก
เอานะค่าตัวฉันเดือนนี้ เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายประจำค่ายเราดีกว่า
เฮ้ย แต่เราเหนื่อยกันมาทั้งเดือนแล้วนะ ขอสักมื้อได้ไหมจัดเต็มไปเลย
เอานะ เอาไว้ชนะแมตช์ใหญ่ ฉันจะเลี้ยงแกให้ท้องแตกตายไปเลย
จะได้กินไหมวะเนี่ย
อืม ต้องได้กินอยู่แล้ว
โอเค โอเค เอาออกไป ไปจัดไป เบิ้ลเบิ้ลไปเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอีก เบิ้ลไป พอแล้วพอ พอเตะเสร็จ มากระโดดเชือกอีกสิบห้าที ทำไมทำมัดทำแมงหน่อย เตะเบาๆข้างบนเสียงดัง อ้าวกระโดดเริ่มจับเวลา ให้มันเข้มแข็งแข็งแรงหน่อย อ่ะ
ถ้าเองไม่เชื่อคำพูดของข้าก็ตามใจ ข้าจะปิดค่ายมวยนี้เสีย
พ่อพ่อจะทำอย่างนั้นเพื่ออะไร
เพราะมันเป็นค่ายมวยของข้า ข้าจะทำอะไรก็ได้เว้ย
หลบดิ นี่ลุงมีเหตุผลหน่อยสินี่ไอ้ฤทธิ์เนี่ยมันไม่ออกไปข้างนอกไม่ไปเที่ยวไม่ไปกินเหล้าเมายามันก็ดีมากแล้วนะลุงโอ๊ย
ตกลงว่า ข้าเป็นพ่อของมัน หรือเองเป็นพ่อของมันกันแน่วะ
ลุงเป็นพ่อของมันจ้ะ แสดงว่าฉัน
พ่อ พ่อถูกรถชนขาเสีย ต่อยมวยไม่ได้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน พ่อดูฉันสิ แขนขาฉันยังดีอยู่เลยต่อยมวยก็เก่ง หรือว่าพ่อ กลัวว่าฉันจะดัง อิจฉาฉันเหรอ
โหนี่ ถึงขาลุงแกเสียนะแต่มือลุงแกยังไวเหมือนเดิมเลยเนี่ย เออไอฤทธิ์แกก็พูดแรงเกินไป
นี่มันคำพูดของเองทั้งนั้นเลยเว้ย
ที่ข้าพูดให้ฟังเนี่ยเขาให้พูดลับหลังไม่พูดต่อหน้า นี่โง่หรือเซ่อเนี่ย สักทีดีไหมฮะ นี่ แกพูดอะไรไม่ได้ดูทิศทางลมอะไรเลยนะ แกเนี่ยเหมาะสำหรับการเป็นนักมวยแล้วถ้าแกเป็นนักธุรกิจนะฉันว่าแกเจ๊ง
นี่ตกลง ฉันผิดใช่ไหม
เออ เฮ้ย ไอ้เพื่อน อีกไฟเดียวเท่านั้นเองจะได้ต่อยในรายการที่มันยิ่งใหญ่ได้ชกกับนักมวยชื่อดังเลย อ่ะน้ำ ไป
ใจ
ลุงสิงห์แกเป็นอะไรของแกวะ ดูทำหน้าทำตาเครียดๆ ไอ้ฤทธิ์ตามเข้ามา
เฮ้ย จะไปไหนจะไปยุ่งกับเขาเลยนะ
ในฐานะผู้จัดการส่วนตัวขอสั่งให้แกตามเข้ามาเดี๋ยวนี้
ที่ดินพร้อมโฉนด ไม่แพงครับเสี่ย
ก็โอเคนะ ทำเลดี มีลานจอดรถเยอะพอสมควร ตกลง ผมเป็นคนพูดอะไรง่ายๆนะถ้าชอบใจสักอย่างตกลงเป็นนามว่าว่าซื้อค่ายมวยของลือเลยกัน หรือจะเรียกมาจำเท่าไหร่ว่ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเสี่ย ทำไมต้องมีลานจอดรถเยอะๆด้วยล่ะ
เอ้า มวยจะทำโชว์ต่อยมวยไงมีทั้งมวยหญิงมวยชายแล้วเวลามันขึ้นเวทีกันเนี่ยมันต่อยกันเนี่ยทาน้ำมันที่ตัวลื่นๆเนี่ยโอ้ยพวกฝรั่งมันชอบและรอบๆบริเวณนี่ว่าจะมีบาร์เบียร์ด้วยโอ้โหทัวร์นี่ลงกันอื้อเลยรับกันไม่หวัดไม่ไหวนะ
เดี๋ยวเสี่ย
ฮะ
ตกลงเสี่ยไม่ได้ทำค่ายมวยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ใครบอกว่าจะทำค่ายมวยอย่างเดียวแล้วโอ้ยจะทำให้ครบวงจรนี่มีบันเทิงด้วยมีต่อยมวยด้วย โอเคไหม
ขอโทษครับเสี่ย
อ่ะ
ทางนั้นผมไม่ขายครับ
เอาเฮ้ย หรือทำอย่างนี้ได้ยังไงวะหรือทำเป็นเล่นขายขนมไม่ได้เนี่ยว่าเสียเวลานะเว้ย
ผมต้องขอโทษครับเสี่ยที่ทำให้เสี่ยเสียเวลา
โถ่เอ้ย หรือคิดว่ายกมือไหว้อัวแล้วเรื่องมันจะจบเลยแป๋ฮะ <laughs> โทษฐานที่ลือทำให้อัวเสียเวลาเฮ้ยเติมมาเนี่ย เฮ้ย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 อย่าทำอะไรวะเลยโอ้พวกแค่นักธุรกิจตัวเล็กๆอย่าทำอะไรวะ
และนักธุรกิจตัวเล็กๆอ่ะเขาทำมันอย่างนี้เหรอวะ ไม่ต้องมาสนใจมันเติมมันเลย
เฮ้ยอย่าอย่า
พอได้แล้ว
เฮ้ยไปเว้ย
โอ้ย ไงเล็ด กว่าจะชนะไอ้นี่มาได้เนี่ย เล่นเอากับตายเลยนะ
ไม่รู้เป็นไรวะฉันรู้สึกเบลอๆเหมือนไม่ค่อยมีแรงเลย
ไม่เป็นไรเว้ยอย่างน้อยเราก็ชนะมันมาได้ ไอ้ฤทธิ์ เราเนี่ย จะได้ไปต่อยในรายการที่มันยิ่งใหญ่แล้วเว้ยเย้ ดีใจด้วยเพื่อน ไอ้ฤทธิ์ ไอ้ฤทธิ์ฤทธิ์เป็นไรไอ้ฤทธิ์ลุกขึ้นมา ลุงสิงห์ลุงสิงห์ลุงสิงห์ช่วยฤทธิ์ด้วยฤทธิ์เป็นไรไม่รู้ ฤทธิ์
อะไรวะ ไอ้ฤทธิ์ ไอ้ฤทธิ์ ไอ้ฤทธิ์
ลุกขึ้นมา
ไอ้ฤทธิ์ ไอ้ฤทธิ์ ไอ้ฤทธิ์เฮ้ย พวกเอ็งมาต่อยมวยมาใช่ไหม แล้วมันกินน้ำของเราหรือเปล่า
กินของเราดิลุง
เฮ้ย
ลุง แต่ตอนหมดยกสามอ่ะผมจะมาหากระบอกน้ำหาไม่เจอแล้วก็มีคนมาส่งให้ฉันบอกว่ามันตกลงไปที่พื้น แล้วพอเริ่มยกสี่นะไอ้ฤทธิ์โดนยำเละเลยลุง แต่ดีนะยกห้ามันฮึดขึ้นมามันแล้วชนะได้อะ
ไม่ต้องพูดมากเลยไปเรียกแท็กซี่เร็วพารีบไปโรงพยาบาล เร็ว
ต้องไปโรงพยาบาลด้วยเหรอลุงไอ้ฤทธิ์เป็นไรอะ
มันโดนวางยานะสิ กินยาเสีย แล้วนอนพัก พรุ่งนี้ก็จะดีขึ้น
ลุงครับ แล้วลุงรู้ได้ไงครับว่าไอ้ลิฟมันโดนวางยา
ข้าผ่านวิธีการโกงพวกนี้มาหมดแล้ว วงการมวยเนี่ย มันไม่สวยหรูอย่างที่พวกเองคิดหรอกนะ
ลุงเคยผ่านวิธีการโกงหมดแล้ว ลุงไปโกงเขาใช่ไหมครับ
นี่ยันโครมก็เลย ข้าหมายถึงข้าเนี่ย โดนโกงมาสารพัดวิธีแล้วเว้ย
เพราะอย่างนี้ใช่ไหมพ่อถึงไม่อยากให้ฉันชกมวย แต่ถ้าเรามั่นคงยึดมั่นความถูกต้องความดีงามเป็นหลักเราจะชนะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เลยเหรอพ่อ
แต่ข้าพยายามมาทั้งชีวิต ตอนสมัยหนุ่มๆเนี่ย ข้าได้ฉายาว่า ไอ้แข้งขวาไฟพเนียง ข้าใช้แข้งขวา เพียงข้างเดียว เตะจนเอาชนะคู่ต่อสู้
ขนาดนั้นเลยเหรอลุง
ใช่ แต่ตอนนี้ ขาของข้า มันโดนรถชนจนพิการ แล้วเองรู้ไหม ว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา
นี่ลุงหมายความว่า
ตอนนั้นเนี่ย ข้าเป็นนักมวย ที่ดังที่สุด ค่าตัวแพงที่สุด มีอยู่ไฟหนึ่ง มีคนมาชวนข้า ให้ล้มมวย เอาเงินจำนวนมหาศาล เรียกได้ว่า สบายไปทั้งชีวิตเลยล่ะ แต่ข้าไม่สน เพราะข้าเนี่ย ยึดมั่นในความดีและความถูกต้อง เหมือนอย่างที่พวกเองเป็นนี่แหละ ข้าไม่สนใจ ข้าเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ ในยกแรกเลย
แต่พ่อก็ทำถูกต้องแล้วนี่ครับ
สองวันต่อมา ข้าไปกินข้าวกับเพื่อนตอนกลางคืน ระหว่างทาง ตอนกลับบ้าน ก็มีรถมาชนข้า ข้ามารู้ตัวอีกที ก็ตอนที่อยู่โรงพยาบาล ขาขวาของข้าเนี่ย กระดูก มันแตกเป็นหลายท่อน
มันจงใจขับรถชนพ่อเหรอ
ไอ้พวกที่มันบอกให้ลุงล้มมวยใช่ไหมครับ
ตอนที่ข้านอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาล พวกมันมาเยี่ยมข้าที่โรงพยาบาล แล้วกระซิบที่หูข้า ว่านี่คือโทษฐาน ที่ข้าไม่ทำตาม ที่มันอยากให้ข้าล้มมวย
แล้วพวกมันอยู่ที่ไหนพ่อผมจะไปจัดการมันเอง
ข้าก็คิดอย่างที่พวกเองคิดนี่แหละ แต่ไม่นาน พวกมันก็โดนยิงที่หน้าสนามมวย วงการมวยเนี่ย มันไม่ได้สวยหรู อย่างที่พวกเองคิดหรอกนะ มันน่ากลัวมาก พ่อไม่อยากให้เอง ต้องมีชะตากรรมเดียวกับพ่อ
พ่อเลยไม่สอนมวยให้ฉัน และห้ามให้ฉันขึ้นชกมวย แต่ฉันไม่กลัวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะขึ้นชกชิงแชมป์ครั้งนี้ให้ได้ และชนะให้ได้
สมแล้ว ที่เป็นลูกของพ่อ แต่ลูกของพ่อคนนี้ ต้องมีพื้นฐานมวยที่ดีกว่านี้
แสดงว่าลุงเนี่ยจะสอนมวยให้ลิศแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับลุง ใจ พ่อสอนมวยให้ลิศแล้วดีใจ